แอม
มากินข้าวค่ะทุกคน
เรียกใคร
คุณดูเรียบร้อยมากอ่ะดูดิ ข้าวใคร ข้าวคุณนี่
แต่ในคนรู้คนละ
อยู่ดีๆอยากวีนก็วีนงงเหมือนกัน
ไปเจอกันใน TikTok นะครับทุกคนช่องเอา
เอาปิด
แต่ร้อง
ผ่านระเบียบวาทะศิลป์ใน
ทำไม
เพลงเพราะกินข้าวเสร็จต้องร้องเพลง
TikTok นะ
โอ
ฉันจะเป็นแด้น
ย คำนาง
อย่าเพิ่งเดี๋ยวมีผัวแก่ คือฉันถามแล้วนะ
อะไร
นี่ต้นน้ำกี่ปีเขาเป็นแฟนจริง
ในแก้วน้ำเธอนะ
นั่นคือที่อะไรก็
เอาเราจะมาร้องเพลง
เขาไลฟ์สดอยู่ไงก็เขาไลฟ์
คือว่า
อะไร
สดอยู่
เราจะมาร้องเพลงกันนะเนี่ย
เรามีนักร้องแล้ววันนี้อีฉันจะไม่รับบทเป็นนักร้องแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามานั่ง
ใช่ วันนี้เราจะรับบทเป็นนักร้องชาย
วงกินข้าวกันเด้อค่ะ
ในกล้องคือตัวเล็กมาก
เออเดี๋ยวเป็นนักร้องชายให้ไง
มันแต่งค่ะให้ฉันลองแบบ
ฉันร้องเพลง
ไม่เอา
ร้องสดจริงๆค่ะ
เพราะด้วยสู
ไม่เอา
แต่ EM ร้องเพลงเพราะนะ
เพราะอะไรถึงร้อง
อ่ะสั่ง
ไม่เพราะแบบเพราะเลยไม่ใช่เพราะอะไรถึงร้อง
หยอก
ใจกู
ไม่ต้องหันดูอะไรหน่อยนะ
หานะครับ 15 บาท
หารค่ะ
โอเค
ดูอะไรนี่ก็ได้
เท่าไหร่
15 บาท15 บาท
ไม่มันขวดอะไรกี่บาท
กล้องฉันสวยนะ
กูต้องให้มึง 16 บาทค่ะเพราะ 32 ถูกไหม
ไม่กล้อง ในเฟซอ่ะมันสวยอยู่แล้ว
อืม
แล้วกูต้องให้มึง
มัน
ไม่อีนี้บอกว่าเอาอีก15
12
บาท
กี่บาทนะ
ไม่มึงตอนแรกมันเท่าไหร่
สวัสดี
มัน
กี่
ครับ
อันนี้
บาทนะ
กินข้าว
37
อีกกี่บาทนะ
อันนี้
กันค่ะ
อีก 15 บาทมึงก็
37
เดี๋ยวโอนให้
คนละ
เอาโอนมาบัญชีนี้
เดี๋ยวก่อนดูตังในบัญชีก่อนถึงไหม
เอาเก้าอี้มาให้ไหนได้ปะ เก้าอี้
เอาไว้
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่เอาวะ
สวัสดีคนดูหนึ่งคนนะครับ
ลดได้ไหม เหลือกี่บาทวะในบัญชีอ่ะ เหลือประมาณ14-15 บาทนี่แหละเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
มีเท่าไหร่โอนมาให้หมด
โอ้โห
โอ้ยอีดอก
เพื่อนกัน
อุ๊ย อร่อยอ่ะ
เพื่อนกันโอนเท่าไหร่ก็มาให้หมด
ถ้ามีมึงถ้ามีในบัญชี2,000กูต้องโอนให้มึง2,000เลยแล้ว
ไม่
2 บาท
เพื่อนกันไงมีเท่าไหร่ก็โอนมาให้หมด
เอาแล้วถ้าเพื่อนกัน15 บาทไม่โอนได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เพราะไงไม่โอนได้ไหมล่ะ
จะเอาตังค์สดให้อีกบาทหนึ่งได้ไหม
สวัสดีคนดู6 คนนะครับ
ไม่กี่บาท โอนมา14 บาทก็ได้
ดาวจะ
อันนี้อ่ะแป๊บนึง
กูจะให้ก่อน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คนดูนะครับแต่ว่าไม่เม้นกันงงมาก
ธนาคาร ธนาคาร
เฮ้ยอย่าวีนดิอย่าเพิ่งวีนดิ
สวัสดีคนดู11 คน
เราเพิ่งเริ่มไลฟ์เราอย่าเพิ่ง
ธนาคารเดี๋ยว
วันนี้เราอยู่
วีน
พี่
ที่ลานบุญมังนะครับมีกอไผ่มีซีน้อย
กสิกร
เลข
มีปลายฟ้านะครับนักร้องของเรา มีดีมแล้วก็เอนะครับแล้วก็มีพี่เต้ยกับพี่
ธนาคารธกส
เลข
เติ้ลนั่งไลฟ์อยู่ฝั่งนู้นนะ
093
เอ้ากสิกร093
ใช่ไหม ชิม
สวัสดีคนดู8คนนะครับเมนพูดคุยกันได้นะครับ
093
366
<laughs> ชิมไม่ได้ ก็สิชิมข้าวโพดเอา
366 366และอะไรอีก
อันนี้ไม่อร่อย
เบื่อแล้ว
ฮะ
สวัสดีคุณแม่ผักบุ้ง
4473
4
ค่ะข้าว
ไอ้คุณเบื่อ
4
เย็นใช่ไหมหนูอร่อยครับใช่ค่ะข้าวเย็นค่ะ
สวัสดีคนดู18ท่านด้วยนะครับ
เอ้ายูโรหายไปไหนวะ
เดี๋ยว ไปแชร์กัน ชื่อเฟซอะไรเนี่ย
มีสายปลายฟ้าเนี่ย
ยูโรหายไปไหนอะ
จิรานุวัฒน์
เอานะ
นางสาวไหม
สวัสดีครับ
นางสาวไหม
ฮักนางสาว
สวัสดีค่ะไป
ไม่
ไม่ถ้า
สวัสดีค่
รวยคุยเนาะ
ไม่ใช่นางสาวมัน
ะ
สวัสดี
ไม่ใช่นะ
พี่เสถียรด้วยนะครับเอ้าเข้ามาตั้งแต่
ใคร
อันก็โอนคืนมาค่ะ
พูดหลัง
อยากกินนะขอกินได้ไหม
กดผิดแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวไปแชร์
ขอกินหน่อยนะไฟฟ้า
เอาแชร์ไม่ได้เน็ตไม่ถึง
ถึง
เพราะว่าอยู่บ้านใช้แต่ Wi-Fi นะ
สวัสดีครับ
ถึง
ไม่เลยไม่
กู
มี Wi-Fi
ชอบ
ใช้ในบ้านนี้ค่ะ
ตรงนี้
กูมีเน็ตเล่นด้วยค่ะ
ขออนุญาตนะครับแป๊บนึง
เบอร์แม่ติ๋ม
จูนี่ก็ถึงนะ
เบอร์แม่ติ๋ม ก็เบอร์อันนี้นะ
ตะกี้กดผิดนะครับโทษที
แล้วก่อนฉันถ่ายรูปไปอยู่
เอออีปลายฟ้ามันก็ตำส้มตำอร่อยนี่ว่า
ตำอร่อยแต่ติดที่ฉันกินไม่ได้ให้กิน
ตาม เอาตอนเที่ยงนายก็ตามว้ายฉันก็สาวแท้
อ่ะ
สู้ๆนะน้องปายขอบคุณค่ะ
อ่ะ
กินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ
พี่เขียนว่าไม่เป็นมาหรอ ศูนย์อะไร
ไผ่
089
คุณไม่ได้แต่ขอจะโทรไปมั่วนะ
ฟัง ไผ่อ้วนอย่ากินหลายเด้อลูกซิกแพคซีบอมี่เด้อ
โอ้ย ให้เขาโทรไปเถอะจะได้จ้างงาน
หยุดเรียนหมด
แม่กินสุกคนค่ะแม่กินสุกคน
หันมาใหม่
089
ค่ะ หนู
617
สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับเป็น
นี่ตัวดีเลยผ้าม้วน
8332โทรมาได้นะคะ
ต้องถามว่า ช้อนเล็กไปหรือเปล่า
มันมีเหรอ
เออนั่นแหละ
ไฟฟ้าแบ่งข้าวได้ไหมอ่ะอยากกินข้าวอ่ะ
น้องปลายสู้ๆเด้ อกำลังใจขอบคุณค่ะ
ไปขอกินข้าวเหนียวหน่อยดี
แบ่งข้าวได้ไหมอยากกินข้าว
ไม่พูด
ขอถ้วยไอ้เด็กจอจานหน่อย
อ๋อแบ่งข้าว
ช้อนด้วย
มีข้าวดึกไหมมีค่ะ
อะไรนะ นี่เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะ
นี่เราจะมากินส้มตำบายพายฟ้านะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะอ่ะ
นักร้องของเราวันนี้เสียงเพราะมากค่ะแต่เวลาคุยกับเพื่อนเหมือนจะแดกหัวค่ะ
ก็แกล้งคนอื่น
อุ๊ย
ระวังน้ำหนักขึ้นนะ
ทุกคนเห็นไหมคะทุกคนเห็นอะไรไหมคะ
ช่วงนี้ต้องเพิ่มน้ำหนักครับเพราะว่าผอมเกินไปครับก็เลยต้องเพิ่มน้ำหนักพยายามกินเยอะๆนะ
สวัสดีพ่อเอกด้วยนะคะ พ่อหนูคิดถึงพ่อมากเลยพ่อ
แป๊บนึงค่ะอย่าดมหาย
พ่อเอาของกินมาฝากเลย
แป๊บนึงค่ะอย่าดมหายอีกแล้วค่ะ
คิดถึงพ่อมาก
ช้อนไม่ใช่ส้อมช้อน
วุ่นวายไปหมด
คิดถึงพ่อเอกมากพ่อเอาของกินมาฝาก เวลาพ่อ
ตีดีดี
อยู่ด้วยพ่อเอาแต่ของกินมาฝาก
นี่ครับผอมเกินไปมากก็เลยต้องเพิ่มน้ำหนักนะครับ อยากจะเพิ่มให้มันดู
สู้ๆเด้อขอบคุณค่ะ
สมส่วนกว่านี้ครับ สวัสดีคุณดู7คนนะครับแต่น้ำหนักไม่ผ่านใช่ครับ
แกะไม่ได้
นะ
น้ำหนักไม่ผ่านเราก็เลยต้องเพิ่มครับ
ได้ไหม
ได้แล้ว
ไม่ปกติ
ให้ปลาเป็นอะไร
สวัสดีพ่อเอกค่ะ
โอ้โ
พ่อเอก
พ่อเอกเอกเอก
ห
ไม่ใช่พ่อเอก
มึง
คิดว่าพ่อเอะตกใจ
มึง
น้องปายหน้าเหมือนพี่ยูริปฐมน่ารักเหมือนเหรอ
ไม่ได้ชอบ
ใช่หน้ามัน
ตัวแม่
เหรอ
ขอยืมขวดหน่อยค่ะ
อุ้ย ฮะ
อีกแล้วเหรอฝาหม้อ
ปาปาลัสซี่
ชิ้น
แล้วรูปในเมนต์น่ะ
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับเมนพูดคุยมาได้นะครับ
โชว์ปีนี้ โชว์ปีนี้
โชว์ปีนี้นะคะทุกคนเป็นฝาหม้อ
วิทำไมคนดูเยอะจัง
เท่าไหร่
ก็แชร์ไปแล้วเมื่อกี้
อยู่กันกี่คน
อยู่4 5 6 6 คนครับ
2 4 5 5 6 6 คน 7 คนได้
8 5 9 10
หก เจ็ดคนค่ะ
สวัสดีคนดู9คนนะครับเมนพูดคุยกันได้นะครับ
อร่อย
นี่แชร์โรงพยาบาลด้วย
แต่เผ็ดมากเลย
นี่แชร์โรงพยาบาลด้วย
เผ็ดอ่ะ
อยากกินหมูกระทะ
บ้าค่ะ
ลองกินกับข้าวดูสิ
อร่อยฟังมันกินได้
แชร์ลงเพจระเบียบไหม
อะไรนะอุ๊ยทุกคนได้ยินไหม
แต่กินเยอะไม่ดีนะอันเนี้ย
เล็มคุณ
มันกินเยอะมันรู้สึกมัน
เขาบอก แม่บอกกินผักกินปลาอกไก่ด้วยลูกๆข้าวเหนียวอย่ากินหลายมันหนักกัน
เลี่ยนอะ
ส่งข้าวเหนียวอยู่ส่งข้าวเหนียวอยู่
ข้าวเหนียวหนูฉ่ำเลยค่ะแม่
อยู่นี่มีแต่ข้าวเหนียวแม่
ข้าวเจ้าก็มีอยู่
แต่โทรมากินข้าวเหนียวนะ
ก็คนมาข้าวเหนียวอะ
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับเป็นผู้ยังไง
ถ้าเมื่อไหร่มีข้าวปุ้นก็กินข้าวปุ้น
หนูคนนึงแหละที่ไม่ค่อยชอบกินข้าวเหนียวชอบกินแต่ข้าวเจ้าแต่ว่า
เหมือนกัน
แต่ถ้าไหนมันมีแต่ข้าวเหนียวจริงๆแล้วไม่มีข้าวเจ้าจริงๆคือต้องกิน
เชื่อไหมว่าทั้งครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่กินข้าวเหนียวสักคนเลยกินแต่ข้าวเจ้า
อืม
นี่ครับ
ครอบครัวฉันกินข้าวเหนียว
ไม่กินสักคนเลย
แล้วแต่คน
ถ้าแต่คนชอบมันจะรู้สึกว่าชอบข้าวเจ้ามากกว่า
วันนี้กับข้าวครัวอร่อยมาก
สวัสดีแม่วิลาสินีนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วคนอื่นอ่ะ
ตอนนี้คนทำกับข้าวให้เรากินนะครับเป็นนี่นะครับ
คนอื่นอ่ะ คนอื่นก็อร่อย
อร่อย
คนทำกับข้าวให้เรากินนะครับปลายฟ้านะครับศิลปิน
ศิลปินนะครับ
ว้า
ภาคกลาง
ไหลนะครับไหลไหลไหล
น่ารักอ่ะ คือตัวน่ารักอ่ะ
ปึ้ง
โอ้โห
รอดอยู่
บอกหมอก
พิเตอร์บอก
อุ้ยบูลลี่แรงมาก
เช็ดก่อนเพื่อได้เสีย
ต้องหมอก
หมอกลง
สวัสดีค่ะก็ดูสิแตกต่างกันไหมล่ะแตกต่างกันไหม
จริงๆนะ
บูลลี่นะ
ไอ้พวกกับแอนดรอย
บูลลี่นะ
เห็นไหม
ไม่หันให้อันให้เอ็มดู
ไม่เห็นไม่หัน
ทุกคนสามาร
ไม่
กดสแปม
ถปิดไมค์ก่อนได้ไหมในแก๊งเราอ่ะมีอะไรจะเล่าให้ฟังอีกแล้วปิดไมค์
ได้
โอ้ย
โอ้ย สักวันหนึ่ง
ฟิลเตอร์อ่ะ
ไม่ใช่เราไปชอบไม่ชอบ
อุ้ยกล้องสดเหรอเนี่ย
ฟิลเตอร์
เขาก่อนเขาอ่ะไม่ชอบเราก่อน
กล้องสดเหรอเนี่ย แล้วสดมาก
มาแล้ว
กดมันไม่ได้ดอก
ฟิลเตอร์หลุด อร่อย
ไม่แต่สักวันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวฉันช่วย
อุ้ย
อุ้ยโทษแชร์ลงกลุ่มคนเลี้ยงงูสิงให้แล้วนะครับขอบคุณครับ
ไม่ ไม่ ไม่ใช่นะเกม
เพราะคนมีการศึกษาจะไม่ใช้กำลัง
ไม่ช่วยฝั่งเขา
ส่งความเย็น
แรงปะ
เกมไม่ช่วยฝั่งเขาไม่ใช่ฝั่งเธอ
สวัสดีค่ะเข้ามาคุยกันได้นะ
ออกไป
The Walk เอา
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่แชร์ลงกลุ่ม คนเลี้ยงงูสิงให้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาดู
ใครแชร์
ไม่รู้
แชร์ลงกลุ่มคนพิการแล้วค่ะ
ชื่อช่องว่าอยู่ดีๆก็หลับ
แชร์ลงกลุ่มคนหูหนวก
สวัสดีครับสวัสดีคนดู6คนนะครับเป็นพูดคุยกันได้นะ
แต่ก่อนที่เนี่ยมีคนหูหนวกนะ
รู้แล้วจะเล่าให้ฟังแล้ว
รู้แล้ว รู้แล้ว
แล้ว เวลา คือเวลาทำอะไรเงี้ยต้องตะโกนจริงๆ
หูหนวกแบบว่าไม่ได้ยินเลยหรือว่ายังไง
ห้าแบบ
แม่ถามว่ากินข้าวกับอะไรสวัสดีคุณแม่รัตดาด้วยนะคะแม่วันนี้หนู
กินข้าว
ห้าอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยไม่ได้ยินนะ
กินข้าวกับ
หลายอย่างมาก
ต้องไปห้าใกล้ๆ
มีกะเพรา
นะห้าเหมือนตอนห้าอยู่ไกลๆให้ห้าใกล้ๆอ่ะ
แล้วก็ส้มตำแล้วก็แกงฟักทองค่ะ
เหมือนห้าไกลๆแต่ว่าใกล้
เขาถาม
อร่อยมาก
เอ็ม เขาถามว่าขอแชร์ลงกลุ่มคนตาบอดได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
น่าเชิญค่ะได้เลยแล้วขอแล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ
ไหน
แค่ฟังเสียงก็พอคนตาบอดสามารถฟังเสียงได้ให้ไปฟ้า
เอา
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับแมนพูดคุยกันได้นะครับ
ร้องเพลงไง กล่อม
กล่อมโลก
อย่าเพิ่งใจเย็นอย่าไปผัวแก
ขออนุญาตนะครับ
เอาเอาเอา
ฟัง
โอ้
เอา
ฟังไม่เป็นไร
ขับไปเร็วมาก
เอ็มขออนุญาตนะครับบล็อกจบ
โอเค
เออบล็อก
60 ก็ 60นะ
บอก
เกินไป
สู้ๆขอบคุณครับ
ถ้า ฉันชอบคนแก่นะถ้ามีโรคประจำตัวนะยิ่งชอบพิจารณาเป็นพิเศษเลย
กล่อมโลก
โอ้ย
กล่อมโลกเดียวได้ให้หาย
อืมอืม หายอะไร อืม
ทำไม
ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดี
อ้าว
เดี๋ยวเอาคือ
ครับ ทำไมไลฟ์มันกระตุกจังเลยอ่ะ
เอา ไปฟ้านั่งดีๆอ่ะ
ทุกคนขับไลฟ์กระตุกไหมครับ
กระตุก
สวัสดีพี่ต้นด้วยนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาแบบไม่ต่ำมาก
เอาลองดูสักท่อนกล่อมโลกเดียวดาย
จะฝากกินข้าวอยู่
กล่อมโลกเดียวได้ให้หา
ฮะ
ยวังเวง
อุ้ยหนาวเลย
อู้ขนลุก
หนาวไง
ไม่เกี่ยว
เออ
โอ้ย
<laughs> หนาว
เปลี่ยนค่าย
เออ สรุปเดี๋ยวจะคนเหรอ
เน็ตมันกระตุกไหมครับพี่ต้นรู้สึกว่า
สรุปเดี๋ยวจะคนเหรอ
ในกล้องตอนนี้เน็ตกระตุกมันกระตุกมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ
บอก
เหมือนกลุ่มเราเริ่มใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
สอนร้องเสียงหลบเลยสิร้องเสียงหลบมันร้องยังไงอ่ะ
ยังเกาะ
สนุกอยู่ด้วยกันทุกคนในวงจบ
เดี๋ยว กล่อมโลกเดียวได้
คือเป็นคนที่ร้องเสียงสูงไหมล่ะ
ให้หา
เอา
แต่กูเป็นคนที่ร้องเสียงสูงได้
อันที่ว่าหมุนติ้วๆ
ยวัง
กูลองได้ต้องขึ้นไปอยู่บนที่สูงก่อน
นะเอา
เนี่ยอีเนี่ยร้องเสียงสูงได้แต่เนี่ยเป็นคนที่ร้องเสียงสูงไม่ได้
ร้องไม่ค่อยได้กลัวไหล
แต่ว่าเพลงอันอีสาน
สอนเรื่องสอนศิลปิน
แต่เพลงอีสานบ้านเฮาเอาไปเอาบ่
ไม่กระตุก
นี่ไงไม่ผิด
ขอหน้าคนร้องไม่กระตุกโอเคครับ
ร้องเพลงจีนได้ไหม
แล้วเพลงนั้นเป็นจะได้อยู่มันงามอยู่
นี่นะครับคนร้องสักท่อนนี้กล่อมโลกเดียวดายอันนี้คือปลายฟ้านะครับเป็นดาวรุ่งนะครับ
ปลายฟ้านภาพรระเบียบวาทศิลป์นะคะทุกคน
ใช่ครับเขาอยู่วงไหนมาก่อนไหมครับ
สาวน้อยค่ะ
เป็นศิลปินสาวน้อยอาจจะก้อนกล่อมโลกเดียวดายให้เขาจึ้งไปหน่อยสิ
ยังเกาะ
กล่อมโลกเดียวได้ให้หาย
งูขน
เอาไปเบิ่งได้หลายสดที่อะไรสดอยู่ไปเบิ่งได้หลายสด
วัง เว ง
ร้องให้จบ
อยู่หน้าเพจแค่ลง
ได้แค่นี้
อ๋อได้แค่นี้
ฟังมาแค่นี้
นี่นะครับน้องปลายฟ้าใช่ครับ
เออเดี๋ยวจะคุยกันกินเขาอยู่ ไปเบิ่งในกลุ่ม
นี่
มีแม่บอกว่าร้องเพลงให้จบเพลงได้ไหม
นั่นไงว่าแล้ว
เราไม่จบเพลงสักเพลงเลยค่ะ
แรงมาก
ไม่หนูร้องได้แค่นี้
เอาเพลงที่หนูร้องได้วันนั้นไงที่หนูขึ้นเวทีไงลูก
บอกแล้ว อย่าให้ศิลปิน สวัสดีพี่ลินด้วยนะครับ
ไอ้ไอ้จ้าขยับเข้ามาไปนำใจหน้าให้แน่
นม
มา
อ่ะ
น้องน้องตาป้าขันแท้หน้าน้องคือใหญ่คัก
น้องน้องตาปาดคันแท้เอานมฉันมาค่ะ
ฮะ
แท้
นม
หน้าทงหน่อยๆยังขาดคนดูแล
ไอสีไอสา
สวัสดีค่ะ
เทคแคร์
ปล่อยน้ำใส่
เพราะว่าคนดูเยอะจัง
สวัสดีครับสวัสดีพี่บาสด้วยนะ
แน่ปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน
คนดูเท่าไหร่
ครับ
่ปล่อยน้ำใส่แท้
คำคีบ้า คำคีเอ้ยคำถอนเปล่า
ไม่ข้ามก็ถูกก็ต่อจากแกงไง
ข้าม
ร้องใหม่ร้องใหม่
คุณดูเยอะจัง
กูไม่กินแล้วกูเริ่มโมโหไปฟ้าแล้ว
สวัสดีค่ะ
ร้องใหม่ครับ
ร้องอะไร
ร้องเพลงไหนเมื่อกี้
เพลงที่เราบนเวทีวันนั้นอะ
ฟิลเตอร์เดียวกันกับอีนั่นเลย
เมื่อกี้ร้องไม่ได้
ก็ยังบอกว่าสวย
ร้องเพลงไหนครับ
ที่ไพ่แม่
เขาบอ
เออ
ไม่อยากกินอ่ะกินได้ไหมครับ
กว่า
หมดแล้วมั้ง
กินได้ไหมครับ
ที่เราบนเวทีวันนั้นน่ะ
ไป
กินได้ไหม
ได้
กินได้
ไปพี่ต้นบอกว่าขอเพลงสาวเพชรบุรีหน่อย
ละอายผู้บ่าวฟังลำ
สาวเพชรบุรีร้องเป็นไหม
หนุ่ม
ร้องเป็นไหม
อ่ะท่อนหนึ่ง
ทุ่งกระโจ
น้องปลายเสียงดีอยู่แล้วขอบคุณค่ะ
ท่อนหนึ่งขอจึงๆสาวเพชรบุรีร้องพร้อมกันไปเลยสองไลฟ์
โอ้ย หอบเพลงอย่างกวนหนิงหู
พร้อม
นี่ครับ
ลองเลย
กันไปเลยสองเครื่อง
ลองเลย
สามเครื่องครับตอนนี้สามเครื่องครับ
อ่ะ 5 6 7 8
ว่า
แหมไม่เห็นหน้าเลย
สาวเพชรบุรีสาวเพชรบุรี
เดี๋ยว
สาวเพชรบุรี หนุ่ม
เอาคีย์หน่อยเดี๋ยว
มาครับ
เออลองไปเลย
หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทองฝากเพลงรักลอยลง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจ วันฝากรำพันถึงเพชรบุรี
ขอบคุณนะคะ
พบกัน
ยากยาก
ปีกลาย ก็เมืองเพชร
อ่อนอัวแดนหรอ
มันไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่เกือบจะปีที่รอเช้า เย็น
ปรบมือ
ผมมือครับ
เย้
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
เพราะมากเลยนะครับทุกคนสวัสดีแม่ขวัญด้วยนะ
ไม่ใช่หรอ
อุ้ยชายแท้
คะแม่ขวัญเข้ามาแล้ว
อุ้ยชายแท้
มาเป็นชายแท้ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ต้นบอกว่าขอท่อนประหารเพลงนี้หน่อยท่อนประหารคือท่อนไหน
ก็นางเป็นชายแท้ ก็นางเป็นชายแท้
พบกัน ปีกลาย
ใช่เหรอ
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ท่อนประหาร
ใช่แท้เหรอ
ท่อนไหน
น่ะที่คนส่วนมากจะร้องไม่ได้อะ
ท่านไหน
ท่อนหกมันร้องว่าอะไรท่อนหก
ไม่รู้
ท่อนประไม่ท่อนประหารมันจะ
จริงวะ
เสียงดีมาก
เป็นอะไรวะมองยอดเขา วัง
ใครมีปืนเถื่อนร้องกันไหม
โอ้ยเออเพลงนี้แหละประหาร
ที่มาเลย
ทั้งเพลง
ใครมีฉันร้องได้
อย่าร้อง
ก็ไผ่ ก็ไผ่ก็ไผ่
ก็ไปเอามากินหน่อย
ใครมีปืนเถื่อนจะ
ไม่ขอ ให้ไปเลยค่ะ
ได้ต่อ
อะไรนะ
ใส่ใส่ใส่
ไอ้ฟ้าสอนกูร้องเพลงเร็วี
ใครม ปืนเถื่อน
มา
มาขายฉันบ้างนะจ๊ะพูดจริง
เรียกหัวแก่เหลือเกิน
มาขา
นะจ๊ะไอ้ฟ้าเดี๋ยวกูจะสอนมึง
ยฉันได้
ครับ
ร้อง
ไหมคะ
เข้าแล้วนะครับแม่ขวัญข้าวขอบคุณครับ
พูดจริงนะจ๊ะจะซื้อมายิงกระเทย
รำคาญ
หาคีย์ก่อน
เดี๋ยวไปสอนศิลปินร้องเพลง
เอาศิลปินร้องเพลง
เหมือนสอนจระเข้ว่ายน้ำ
กูควรสอนมึงค่ะ
อุ๊ย
เออมาหนึ่ง
ลองได้ ลองได้500
ว้าย
ใช่เหรออุ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
เอาเลยเอาเลย
ท่อนประหารเหรอ
จริงเหรอ
อ่ะ
ท่อนประหารเหรอ
จริงเหรอ เอาคีย์มาเอ้ย
ทำงานเป็นทีมนะคะแป๊บนึง
ใคร
เร็วๆทำงานเป็นทีม
ใครมีปืนเถื่อน มุ้ยเสียงสูงจังเอาเดี๋ยว
อืม
เร็วเร็ว
ขอคีย์ดูคีย์ก่อนได้ไหมล่ะ
อ่ะ
พี่ต้นครับเข้าไปดูในไลฟ์พี่ต้นนะครับเอกจะหมดแล้วไม่ได้ชาร์จแบตเลยสักวัน
ใครมีปืน มาขายฉัน
เจอกันที่ไลฟ์พี่ต้นนะครับ
ได้ไหมคะ อุ้ยมันสูงอ่ะ
เออ
มันสูงจริงเพลงนี้มันสูงมาก
ได้ได้
ไม่คือนั่งถ้านั่งอ่ะ
เจ้า
ถ้านั่งอ่ะคือไม่
ขออภัย
พูดจริงนะจ๊
ได้เลยเดี๋ยว
ขออภัยในความที่อาจจะมี
ะ
ขอ
คำหยาบนิดนึงนะคะ
จะซื้
แป๊บนึงนะคะ
อไปยิง
สวัสดีทุกท่านนะครับ
อดทน
ขอพี่เขาเปิดในแป๊บนึงนะครับ
จะหน้าไหน
มึงแล้วกูจะกินยังไงอ่ะ
ร้องได้ 500ใช่ไหม
อืม
แล้วกูจะกินยังไง
ได้แล้วให้จบ
ให้กูเทใส่นี่บอก
มาแล้ว ขอจริงใครมี
กูไม่ได้เอา
ใครมีปืน
หนุ่ยวัน
สูงกว่านี้
ตอนนี้สิ
ใครมีไม่ได้
มันต้องต่ำไม่ใช่เหรอ
ใครมีปืน
ไม่มันสูง
มันต่ำแล้วขึ้นสูง
มาไทยฉันได
นั่นแหละ
ร้อง้ให้จบ
ไหมคะ
ยืนด้วย
โอ้ย
โอ้
โอ้โหยืน
โจทย์ยากมาก
500นี่ยายเนาะ
500 เลยนะ
โจทย์ยากมาก
500เลยนะ
ธรรมชาติโหดได้ไหมคะ
เปลี่ยนเพลงได้ไหมคะ
มึงเอาธรรมชาติโหดดิ มองหน้าตัวเอง
ค่าแรงขั้นต่ำ
หน้าใจ ฟ้าดินเหมือนแกล้ง สาบแช่งชาวนา เปิด
เอา
อุ้ยขนลุกมากปกติเคยฟังแต่หน้าเวที
ค่าแรงขั้นต่ำ 360นะนี่
ใช่เหรอ
ไม่เคยฟัง
แม่ให้ตั้ง 500แค่เพลงเดียวนะ
บิดอนมารดา